พี่นายจะไปไหนอะ พี่หนึ่ง
สวัสดีครับ เอ้าพี่นาย
ว้าว
เอ้า
เป็นอะไรของเขาวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
สรุปพี่นายทำลายงานแต่งพลอยแล้วก็พลอยก็หนีพี่นายไปกลางงานแต่งไปหาคนอื่นใช่ไหมครับ
โอ้ยทำไมมึงโง่จังเลยวะเนี่ยนี่มึงฟังบ้างไหมเนี่ยฮะ นายทำลายงานแต่งพลอยอีกคนนึงเว้ยไม่ใช่พลอยคนนี้
แล้วคนนั้นเป็นใครครับ
เออ
ก็มีพลอยสองคนไง
เออมีพลอยสองคนได้ไงอ่ะ
ก็ชื่อเขาเหมือนกันเนี่ยทำไมโง่ขนาดนี้วะ
เอา แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกว่ามีพลอยสองคน
ก็กูว่านึกว่ามึงเข้าใจแล้วนะเนี่ยโอ้ยนี่เล็บมึงเมื่อไหร่จะไปล้างเนี่ยฮะ
ก็ล้างแล้วมันสะอาดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเล็บล่ะ
สรุปพี่นายทำลายงานแต่งใครครับ
งานแต่งพลอยที่เป็นเพื่อนพลอยที่เขาชื่อพลอยเหมือนกันน่ะ
โอ้ย
พลอยจะเยอะทำไมเนี่ย
แล้วจะเสียใจไปทำไมอ่ะไม่ได้เป็นแฟนตัวเองแท้ๆพลอยไหนก็ไม่รู้อ่ะไม่ใช่พลอยที่ตัวเองชอบด้วยอ่ะ
ก็ตอนนี้เขาชอบพลอยคนนี้แล้วไงมึงเข้าใจยังเนี่ยฮะ
เอ้าก็ไหนว่าเป็นพลอยที่ไม่ชอบไง
ก็มันคนละคนกันน่ะโอ้ยกูไม่อธิบายเลยเว้ยพวกมึงอยากเข้าใจอะไรเรื่องของพวกมึงเลยช่างแม่งเลยเว้ย
เอาอะไรวะ ทำไมมันยากจังเลยยากกว่าเรียนเลขอีกโอ้โห
งงอะไรกันนักหนาเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเข้าใจยากเลย
เฮ้ย นี่มึงเข้าใจจริงๆเหรอเนี่ยฮะ
เอ้าจริงดิพี่โอ้โหเรื่องนี้แก้ง่ายนิดเดียวนะเราไปพาตัวพลอยมาแล้วพาไปเคลียร์กับพี่นายคุยกับพี่นายให้รู้เรื่องแค่นั้นเอง
แล้วเราจะไปพลอยไหนวะ
โอ้ยก็ต้องพลอยคนที่สวยกว่าดิพี่นายจะชอบพลอยคนที่ไม่สวยหรือไงล่ะ
เออ
อะไร
กันเนี่ย
พี่นายชอบพลอยคนที่ไม่สวยเหรอ
ก็เออดิวะ
โอ้โห โอ้ย
ไอพี่นายไอไอไอไฟต่ำ
กูจะอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด